สวัสดีท่านผู้ชมคุณผู้ฟังเพื่อนๆน้องๆ วันนี้ก็เราอยู่กันกับเกม Grandline Vanguard เป็นเกม One Piece สามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store ก็วันนี้ตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด สอง เซิร์ฟแล้ว เพิ่งมีเซิร์ฟที่ หนึ่ง และเซิร์ฟที่ สอง เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ ผมจะลองเริ่มเล่น beta test ที่เซิร์ฟหนึ่งก่อนละกัน ถ้าใครอยากจะเริ่มเล่นมาที่เซิร์ฟสองพร้อมกับผมก็เข้ามาลุยพร้อมกันได้เลย โอเค ตอนนี้ก็จะมาเข้าที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งก่อนนะ ในการ test ลงของ One Piece บอกว่าเป็นเกมแนว Turn based ที่น่าเล่นมาก ๆ เลยสำหรับภาคนี้ ภาพสวยอลังการเอฟเฟกต์ดี งานกราฟิกแจ่มนะ อืม นี่มีแฮนชคอกด้วย แล้วไปเจอกับ S นะ S หมัดอัคคี S นายยังไม่ตายเหรอนี่ challenge แรกของเราเอาละลูฟี่มาเจอกับชาวประมง เอ้ย ไม่ใช่ ทหารเรือ ก็สู้กันมี S มาช่วยด้วย Fire เอ ใส่เข้าไป damage สามหมื่นเก้าพันโอ้โหย S นี่นายก็ร้ายไม่ใช่แรงเลยเลเวลสองเรียบร้อย เรามาอยู่กับการเลือกภารกิจได้มา ห้าสิบเค ว่าไง S บอกว่าเราจะไปกันที่ Pass เพื่อกดเคลม โอเคได้แล้วกับ Pax Pass แล้วก็ไปเซตต่อ อยู่กับบททดสอบ Strength of Hero โอเคเข้าไปที่ Summon เลย และก็ Summon ด้วยการฟรีหนึ่งครั้ง นี่ลูฟี่กำลังมองหาอะไรเหรอ ว่าไงล่ะลูฟี่ ชูใบประกาศประกาศจับได้สีม่วงมา ฟริง ออกมาเป็นนามิสี่ดาว เป็นประเภทธาตุสี สีทองด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Attack M Damage เป็น damage เวท โอเค
俺たちどっかで会ったか？
แล้วก็ไปกับหมวดภารกิจ ลูฟี่ Brother โอเค ไปที่เซซอลกดที่ Start เลย Quick Rise Up ลงนามิลงไปแล้วก็กด Challenge ว่าไงล่ะมามิ Sorry เอเวอร์ยัง โอเค สายฟ้าไป ลูฟี่หมัดปืนกลยางยืด โจมตีใส่ไป
抵抗しないのが可愛いんなら。
ได้ เอ็ม วี พี มาเลเวลหก Unlock Quest โอเค ก็รอเลเวลหกในการที่จะเปิด Quest ทำภารกิจ แล้วเราอยู่กับคอมมิชชั่นต่างๆ และได้มา ห้าสิบเค นามิให้มาลงมาที่ฮีโร่เพื่อการอัปเกรด
よろしくね。
เอส อาร์ นามิ level up คูณ ห้า ไปเลยทีเดียว ได้มา สามร้อย บวก สามร้อยแปดสิบหก และไปที่สำเร็จภารกิจ Stage ถัดไป START เลย โอ้ มาเจอกับมือขวานมอร์แกน และก็ใส่สายฟ้าไปติด damage ไป ห้าร้อยสอง Victory Let's go อยู่กับ chapter ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย ว่าไงล่ะฮาว อย่างไร เอส อาร์ ก็มา อัพไปเลย เป็น weapon ใส่เข้าไป Quick Equip เรียบร้อยใส่ภารกิจเรียบร้อยแล้ว เย้ ยาฮูไปต่อกันเลย ลูกเรือของเรา rookie หน้าใหม่ก็เข้ามาเล่นได้นะ เป็นเกมแบบแนว turn based อะเพื่อนๆน้องๆ ก็โจมตีผัดกันไปผัดกันมา แต่ลูฟี่นี่ชอบมากเลยนะ หมัดปืนกับ โซโรนะเออสามดาบดี ผ่าพยักแล้วก็ซันจิ ลูกเตะเท้าไฟ โอเค เราได้ อี เอ็กซ์ พี มา ห้าสิบ แล้วนามิบอกให้เราไปที่ ภารกิจถัดไปเลย Quick กับฟรี free click ตรงนี้ได้ เลเวลหกปลดล็อกเรียบร้อย เราก็จะสามารถฟาร์ม bot ตรงนี้ได้เลย กดเคลมได้ทุกๆวัน นามิบอกให้เราอ่าอัปเกรด อัปเกรดฮีโร่ อีกเรียบร้อยเป็นนามิเหมือนเดิม โอเค เลเวลคูณห้าไปเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้ว เอช พี เพิ่มขึ้นมา สองพันเก้าร้อย Attack สี่ร้อย กว่าเลยทีเดียว แล้วก็มาที่ทำภารกิจเรียบร้อย Stage ถัดไป มาเลยจ้า ใครจะมาเล่นก็เข้ามาเล่นพร้อมกับผมที่เซิร์ฟสองกันได้เลยนะ ตอนนี้เกมนี้ผมจะเล่นนานๆเลย เพราะว่าเป็นเกมวันพีชที่เราทุกคนที่จะเล่นการรอคอยกับเกม turn based แบบแบบนี้นะ <laughs> ช่องเรายังไม่มีเกมวันพีชนะ แต่ทำเกมวันพีชมาก็เยอะอยู่ โอเคละ สตาร์ทกระดานถัดไปแล้วก็ไปที่ challenge เอาละโจมตีเข้าไปเลยสายฟ้า damage หนึ่งพันสองร้อย เก็บด้วยลูฟี่หรือเปล่าลูฟี่ยังไม่เก็บ อันนี้คือ buff ที่สามารถดูได้แล้วก็ speed up สามารถกดคูณ คูณได้ต่อเมื่อเราเลเวลสิบ เอาละเซเซลกดย้อนกลับไปแล้วก็กดรับภารกิจได้มา ห้าสิบ ไอ้ห้าสิบหินเลย เปิดกับภารกิจคาบิน เรือซันนี่นะ แล้วก็กด craft กับ weapon เป็นระดับสีเขียวโอ้ยมีระดับยากสุดคือสีแดงเลยนะ ต้องมีการอัปเกรด weapon ขึ้นมาอย่างเยอะ แล้วได้สำเร็จภารกิจกับชอปเปอร์เข้ามาเรียบร้อย หมอยาประจำทีมลูกเรือของลูฟี่นะ เออเฮ้ยวันพีชก็มานะ โอเค นามิปล่อยสายฟ้าไป และลูฟี่ต่อยหมัดปืนกล โอเค damage total เจ็ดสิบสาม ชอปเปอร์บอก heal ไปเลยทีนี้ heal ไปทีสี่สิบอะสามตัว ถ้ามีหกตัวก็น่าจะ heal หกเลยหรือเปล่า start challenge เลยถัดไป อุ้ยมาเจอกับ อุ้ย สันจิ ลูก ลูกเตะตอกสันนอกสันใน ว่าไงล่ะซันจิ เรามาช่วยเราจัดการกับทหารเรือหน่อย ลูกเตะตอกสันนอก ลูกเตะตอกหมุนควงสวัสดโอ้โหซันจิตอกตัวเดียวอะเก็บเกือบหมดตี้อะครับผม อย่างเดอะแบกครับผมเดอะแบกโอเคเซเซลถัดไป ก็ไปอยู่กับภารกิจ login วันที่สองได้ซันจิ login วันที่สี่ได้แฮนค็อก login วันที่แปดอุ้ยได้หัวสาหร่ายโซโรนิเวอร์โซโรเป็นภาคใหม่เลยนะวันที่แปดอะเป็นตัวที่ตัวโปรดของผมเลยแหละโซโรสามดาบเนี่ยมาเถอะนามิมาโอเคเรียบร้อยอัปเกรด เลเวลสามสิบแล้วระดับ เอส อาร์ ก็จะตั้งตาคอรอยและรอยคอนี่ครับผม หนึ่งพัน กาชาในการเปิดกาชาแรกเราจะได้เป็นตัวอะไรกันลูฟี่จับใบประกาศไม่ได้เอ้ยถ้าจับได้นี่จะเป็น ยู อาร์ เลยหรือเปล่าก็เป็นสีทองนะ wanted wanted โอ้โห รูเออรูเซียไม่ใช่รูเซียอะไร รุจิโอเคอุ้ย connecting network ก็จะมีกระตุกนิดนึงนะเพื่อนๆน้องๆก็นี่แหละ เรามาอ่าน skill กันสร้างความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ให้กับศัตรูตัวแรกในแถวหน้าโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างบาดแผลภายในอย่างรุนแรงเป็นเวลาหนึ่ง turn จะสร้างทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ให้กับศัตรูตัวแรกในแถวหลังและฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย ก็รุจิที่เป็นตัว Attack แล้วก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองได้เมื่อนำมายืนนะก็เป็นตัว damage โอเคอยู่สิบ multi รอบที่สอง Reconnect ก่อนนะ Network อาจจะมีปัญหานิดนึง ได้มาไหม ได้มาเป็น เอส เอส อาร์ น้าผี <laughs> ไม่ใช่น้าผีช่องเจ็ดนะอันนี้คือ Books นักดนตรีแล้วก็ได้เป็นชอปเปอร์มาเรียบร้อยเอามา awake ดาวขึ้นได้ โอ้ชอปเปอร์ชอปเปอร์ทำหน้ายิ้มด้วยละแล้วก็ตบมือให้เราระดับ เอส อาร์ นี่เลยบุ๊ก กีตาร์ฉลามไฟฟ้าคู่ใจ skill สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ให้กับศัตรูตัวแรกโดยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดการรักษาของเป้าหมายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเลยดีดีดีมาเอามาลดการรักษาได้สำหรับบุ๊กนักดนตรีของเรือโจรสลัดแล้วก็เปิดกับ multi ที่สาม สิบครั้งรูฟี่จับใบปลิวได้หรือเปล่าใบประกาศก็จับไม่ถึง <laughs> เอาระนกบินออกมาตุ๊ดแต่ตุ๊ดแต่ wanted แล้วครับผมได้มาเป็น อือระดับ เอส อาร์ อโดบิดา และโซโรโอ้โห โซโร เอส อาร์ อืมปั้นหมดละผมอะโซโรอะ ขอดู skill หน่อยสิสร้าง damage attack หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ random สี่ตัวโอเค และนี่คือโอ้โห อู้ เหล็กทั้งตัวคิช ระดับ ห้า ดาว เอส เอส อาร์ มี เอส อาร์ บวกไหมอ่ะ ขอดู skill หน่อย โอ้โห ตัวอย่างเท่แต่ทำไม skill สั้นจัง สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ P damage แก่ศัตรูและลบล้าง buff หนึ่งหน่วยจากเป้าหมาย โอ้ ดีดีดีลบล้าง buff ได้ด้วย เอามาล้างสถานะ debuff แต่ละตัวแต่ละด่านได้ โอเคละสำหรับคิด
悪い人たちはいない。
ก็สำหรับท่านผู้ชมเพื่อนๆน้องๆ ใครเปิดได้เหมือนผมบ้าง หรือว่าใครได้ตัวเทพกันนี้ ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ให้หน่อยนะ เอออยากรู้ เอาละสำหรับวันพีชลูฟี่การอัปเกรดเราก็ได้ เอ็กซ์ พี เข้ามาโบนัส ส่วนการ summon ตรงเนี้ยเมื่อเรา summon สิบ ครั้งก็จะได้ ห้า ดาวมาเลย หนึ่ง ตัวนะ กับการ summon เออก็จะได้ ห้า ดาวจริงๆแหละ ถ้าเรา summon ไปน่ะ ขอกด setting ลดเสียง music หน่อยละกันการติดลิขสิทธิ์ Graphic setting ตรงนี้มันปรับอยู่ที่ low quality อยู่นะ ถ้าเราจะปรับเป็น high quality หรือ medium quality ก็ได้ เราปรับเป็น high เลยละกัน เป็นภาพที่สวยคมชัดกราฟิกมีนกบินอยู่ข้างหลัง gift code ตรงนี้ exchange code ได้อยู่ด้านขวามือด้านบนนะ ถัดจาก setting กดไปเลย โอ พี โอ พี อะไร หก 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 ตามทันไหมเพื่อนๆ โอ พี หก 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 สามตัว และ exchange เลย อุ๊ย ได้สิบ โพนิกิฟหรือเปล่าเนี่ย Golden Rock Post อืม สีทองมา สิบ อัน เอาไว้เปิดกาชาละ แล้วก็ต่อไปเป็น โอ พี เจ็ด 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 สามตัว Exchange เลย โอ้ ได้มาอีกสิบแล้ว เป็น ยี่สิบ กาชาแล้วนะ ทุกคน เราจะได้เปิดกาชากันแล้ว ระดับสายเกลือของเรา เราเป็นชาวประมงเราต้องเกลือ <laughs> โอ พี แปดแปดแปด นี่ผมลองนะ มันคือมันไม่ได้อะแล้วก็ไปที่ วี ไอ พี หกหกหก Exchange เลย ว่าเราจะได้เป็นอะไรกัน เพื่อนๆน้องๆกดทันไหม อุ้ย Rock Post คูณ สิบ อันระดับโกแล้วก็เป็น diamond ด้วย วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ถัดไป Exchange Rock Post สิบ อัน แล้วก็ diamond สามร้อย วี ไอ พี แปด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  โอเคตกลง กดเลย ได้เป็น Rock Post สิบ อัน แล้วก็ diamond อีก ห้าร้อย โอเค เฮ้ย ตอนนี้เราได้มา ห้าสิบ กว่า summon
俺た ちどっかで会ったか？
Rock Post ที่ได้มามี ห้าสิบเอ็ด อันตอนนี้ อืม อย่างนี้ก็จัดสิครับ ขอกด summon ฟรีก่อนเลยละกัน เอา skip ออกมาครับ สุ่มแรกเราจะได้เป็นอะไร เอส อาร์ Viper อ๋อ ภาคที่ขึ้นไปบน เอ่อ บนท้องฟ้าใช่ไหม ที่มี Viper อ่ะ
な、
โอ้ยเป็นธาตุสีทองด้วยนะเนี่ย
俺たちどっかで会ったか？
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ Friendship Summoning Friendship Add เพื่อนนะ แล้วก็ Faction Summoning Faction ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นธาตุอะไร ธาตุไฟ ธาตุสีฟ้า ธาตุสีเขียว ธาตุมืด ธาตุแสง skip เอา skip ออกแล้วกัน Hit วี ไอ พี สาม สามารถกดตรงหอยทากตรงนี้ได้เมื่อครบ หนึ่งพัน แต่ต้องอัปเกรดเป็น วี ไอ พี สาม ขึ้นไป มี rate up ให้ดูไหมสำหรับตู้นี้ไม่มีนะ ขอกดเลยละกัน
悪かったな、お前ら。
ห้าสิบ กาชากับ สิบ กาชาครั้งแรกเราจะได้เป็นอะไรกัน Wanted โอเคใบประกาศมาแล้ว ก็มีนกมาโปรย นี่ไงได้สีทองจริงด้วย สิบ ครั้งก็จะได้เป็นระดับ ห้า ดาว หนึ่งตัว โซโรพ่อหนุ่มสาหร่ายสามดาวเอ้ย มาพร้อมกับซันจินะ อืม คู่คู่หูคู่ฮาหรือเปล่า คู่กัดกันนะ เรามาดูกับลูกเตะของซันจิกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด P damage โอเค First Enemy ก็แรงอยู่นะสำหรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด damage ลูกเตะของซันจิ ผมว่าตัวนี้ปั้นได้ดีดีดีเลย
俺たちどっかで会ったか？
ยี่สิบ summon ครั้งที่สอง เราจะได้เป็นอะไรกัน Wanted ออกมาแล้ว โอเค ได้มาเป็นระดับ เอส อาร์ คาริฟาแม่สาวผลปีศาจฟองสบู่ นี่ถือแส้ด้วย โอ้โห เธอจะไปเคี่ยนใครนั่น แส้ใส่หนาม skill หนึ่งร้อยหกสิบสอง P damage First Enemy อืม damage หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็น้อยกว่าซันจิซันจิที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รุจิมาแล้ว ระดับ ห้า ดาว ซี พี ไนน์ เออ คาริฟ่ามา รุจิก็มานะ <laughs> ระดับหัวหน้านะ มาทั้งแก๊งเลย ซี พี ไนน์ โอเคเลยละกันกับ ยี่สิบ กาชาครั้งที่สอง เราไปต่อกันที่
俺たちどっかで会っ
เราไปดูกับ rate ก่อนละกัน Recommend Rise Up Burner Freedom Order Doom อุ้ย Doom Defense อุ้ย โอ้โห โซโรนิเวอร์ นี่ไงวันที่ แปด ระดับ เอส อาร์ ที่เราจะได้กัน โซโลอย่างเท่ อย่างจ้าบ อุ้ย ยู อาร์ นิกะรูฟี่ มีคอด้วย ท่านผู้ชม เกมนี้มีคอนะสำหรับ ยู อาร์ รูฟี่ และนี่คือโดฟามิงโกพ่อหนุ่มชักใยอยู่เบื้องหลัง ใครโดนการชักใยของเขาเนี่ยเจ็บมากเลยนะ นี่คือรินรินชารอต แล้วก็มีระดับคอด้วยระดับ ยู อาร์ มาโค ยู อาร์ คอ เรามาดูถัดไปกันตัวไหนนะ นี่เลย พ่อฮีโร่ New Grade และนี่คือจินเบ New Grade ระดับ เอส เอส อาร์ รอ เอส เอส อาร์ และก็แฮนค็อก เอส เอส อาร์ เฮ้ย เอส อาร์ แฮนค็อกมีคอด้วยนะ แล้วก็คอของลูฟี่ New World เอส อาร์ Plus เก่งทุกตัว อือหือน่าจัด น่าจัด อย่างนี้ต้องตอก ตอก ตอกใส่อย่างเดียวเลย รูกับ สามสิบ กาชาครั้งที่สาม ใบปลิวมา และนกก็บินมาแจก สีทองมาอีกแล้ว มีระดับ เอส เอส อาร์ บวกเพิ่มมาอีกไหม นามิ และก็เป็นตัวที่ รีเบคก้า เอส เอส อาร์ ธาตุแสง เธอมากับทุ่งดอกทานตะวันที่สดสวยสวยงาม ขอดู skill หน่อยสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ P damage Enemy กลุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ ได้อยู่นะสำหรับรีเบคก้ารุ่นกับ สี่สิบ กาชาครั้งที่สี่ ได้มาเป็นขอเป็นโซโร New World แล้วก็เป็น New Grade หนวดขาว บิ๊กมัมก็ได้ เอส อาร์ บวก อู้ ได้เป็นคาริฟ่า แล้วก็ได้ประคิด โอเคได้คิดมาแล้ว ตูมพลังการโจมตีของเขานั้นสร้าง damage เดียว ดูแบบน้อยๆเนาะแต่ก็สามารถลบล้าง debuff ได้ สำหรับคิดโจรสลัด สิบกาชากับ ห้าสิบ ใบกาชาครั้งสุดท้าย เอาละเราจะได้ตัวอะไรกัน อุ๊ย Unlock Achievement เรียบร้อย ปลดล็อก Achievement แล้ว ห้า ดาว เราจะได้เป็นตัวอะไรกันดีๆ หรือเปล่า ขอเป็น โซโรเอสเอา จังโก้ มาพร้อมกับอุซบนะอืมก็เป็นภาคที่สู้กับจังโก้อุซบ แล้วก็พ่อบ้านนะ คิดมาอีกแล้ว ก็สามารถขึ้นอัปเกรดพลัง หก ดาวได้เลยนะเนี่ย จาก ห้า ดาวเนี่ย เป็น หก ดาวได้เลยสำหรับคิส โอเคละกัน เราก็จะไปดูกับ skill ท่าไม้ตายของ character ตัวละครต่างๆกันเลยนะสำหรับเรื่อง One Piece รูปกับการ add เพื่อนก่อนแล้วกัน First เพื่อนเข้าไป friend ก็มา stage สองขีดหนึ่งกับทหารเรือ อืม ขอเอาลูฟี่ออกก่อนละกัน แล้วก็ชอปเปอร์วางไว้นั่น เอาคิดลงริเบคก้า รุสจิ แล้วก็พ่อหนุ่มวัยรุ่นเมกาผมทองซันจิ โอเค ได้ทั้งหมด ห้า ตัว line up ในการลง ปกติแล้ว Turn based ก็จะมีลงได้ หก ตัวนะ แต่เกมนี้สามารถลงได้ ห้า ตัว นี่เลยโจมตีใส่ โอ้โห ต่อของคิดเข้าไป เจอท่าทุ่มสองมือ stage ที่สองเลย ถ้าจะแรงขนาดนี้นะรีเบคก้าหมุนทีหายหมดเนี่ย ขอเป็นเลเวลหนึ่งใส่เดียว กับพลทหารพลทหารดมควันสโมเกอร์สโมกี้ เอาละอยู่กับสโมเกอร์ไอวอนละสโมเกอร์ขอต่อยหน่อยแล้วกันลูฟี่บอกหมันมานานแล้ว ต่อยหมัดรัวไป แล้วสโมกใส่ท่าพายุหมุนควันทอร์นาโด No oh I have Hancock มาแล้วฮะผม เขามาช่วยลูฟี่แล้วนะแฮนค็อกนี่คือคู่หูคู่ใจคู่ตับคู่ไตเลย ว่าไงไรแฮนค็อกจะมาสู้กับสโมกเหรอสโมกเกอร์บอกว่า are you giving อย่างนี้บอกว่าขอจัดหนักๆเลยแล้วกันแฮนค็อกบอกขอหมุนควงเตะควงสวาดไป พายุ ควัน ลมควันด้วยไส้กรอก แล้วก็โจมตีด้วยหัวใจ โอ้โหติด I love ไปเลยลูฟี่บอกคุณครูแฮนค็อกใช่ไหมโอเคฉันเนี่ยแหละแฮนค็อกของสี่จักรพรรดิเลย แล้วก็สามารถได้ กับด่านถัดไป ขอเป็นลงตัวละครอื่นที่จะใส่เดี่ยวก่อนนะ เอาเป็นคิดเลยแล้วกันดูซิว่าจะใส่เดี่ยวได้ดีมากแค่ไหน เอาหลักคิดโจมตีมา โอ้โหชาร์จชาร์จอย่างนาน <laughs> นับวิได้เลยเนี่ยชาร์จทีเนี่ยมันดูรุนแรงมากเลยนะ แล้วก็ต่อยไปทีหนึ่งร้อยสิบเจ็ด damage โดนโจมตีมา ขอชาร์จหน่อยแล้วกัน Punch Guard ตูม total ร้อยแปดสิบหกนี่ขนาดเลเวลหนึ่งนะเนี่ยโจมตีไป พังกริฟสัน ตูมอืม เธอท่าชาร์จของพี่ท่านคิดนะ เอาล่ะ ขอลงตัวอื่นบ้างสิ ขอดูรุจิหัวหน้า ซี พี ไนน์ หน่อยแล้วกัน โอ้โหโจมตีด้วย ลูกเตะที่อัดเป็นคลื่นอากาศเข้าไปพลทหารเรือมอร์แกนมี barrier สร้าง barrier ได้เป็นสีรุ้ง และรุจิไงใส่ damage เข้าไปโจมตีเดี่ยว ใส่กับลูกเรือ ขอโจมตี ultimate ลูกเรือหน่อยทีหนึ่ง damage เก้าสิบสอง ผลรวม โจมตีเป็น skill ไปถึงด้านหลังเลยนะ skill ของ รุจิ แล้วก็ติด debuff เลือดไหลเนี่ย ตีไปถึง debuff ทางด้านหลังได้เลย ตั้งแต่แถวแนวหน้าไปถึงแนวแนวด้านหลัง แต่ก็ติด barrier ของ มือขวานมอร์แกนอยู่ โอเค fight นี้ ต้อง ประลองมือใหม่ เอาละ ขอลงเป็นคู่หูคู่ใจ นี่เลย <laughs> มอร์แกนเหรือต้องเจอซันจิกับโซโรนะ คู่หูสองคนนี้นะ ต้อง reconnect ใหม่นะท่านผู้ชมเพลินว่า เน็ตหลุด แล้วก็เข้ามาใหม่ เอาล่ะมาโจมตีกับลูกเรือ START เลเวลหนึ่งนะซันจิ ลูกเตะตอกสันใน ลูกเตะหมุน บีดบีบอย โอ้โหโจมตีไปสิบห้า combo อ่ะวิชารับสามดาบ พายุ โจมตี damage ไปแปด combo หนึ่งร้อยห้าสิบสอง damage สำหรับโซโรมีติด stun ด้วยแล้วก็โจมตีใส่โคบี้ไปโคบี้ยังเป็นลูกเรืออยู่นะอืมยังไม่ขึ้นระดับเป็นนายพล ขอจบฉากสุดท้ายด้วยลูกเรือของลูฟี่ ทุกตัวเลยละกันก็จะมีซันจิโซโร ลูฟี่เอาเป็น เอส อาร์ ลงไป แล้วก็เป็นชอปเปอร์ กวางมุช เอส อาร์ แล้วก็นามิ เอส อาร์ ก็ทุกตัวเลเวลหนึ่งมีนามิเลเวลสามสิบอยู่ตัวเดียวโจมตีใส่ Thunderbolt สายฟ้าโอ้โหไปหมดเลย เอาละตอนนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดกับเกม Grandline Vanguard แล้วพบกันใหม่เพื่อนๆชาวแก๊งไก่เอกเอกเอกขอบคุณที่เข้ามารับชม Thank you for watching.
バカな息子を。行け！俺は時代の残党だ。新時代に俺の乗り込む船はねえ。